สวัสดีจ้า มาอยู่กับผมนะครับบีมพีรวัตรเหมือนเดิมในมื้อนี้ เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วที่ว่าไปหา อั่น ถั่วฝักยาวนะครับ คลิปนี้ก็สิเป็นแบบว่า มาหาไข่มดแดง ที่นาที่เดิม แต่ว่ามื้อนี้มาเช้าแหน่ โอ้ยบรรยากาศลมแรงคักหลาย จั่งใดผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปใหม่นะครับก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีหยังบอกกันก็คอมเมนต์ได้เด้อ โอ้ย ลมแรงคักหลาย วันนี้เราจะมาหาไข่มดแดงกันโดยที่ว่าสิมีแม่นะครับ มี ยายสองคนเหมือนเดิมนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว เอ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้มาหากินแผนสูง
เออ เก็บอิหยังมื้อนี้
แย่ไข่บดแดงค่ะ
ไข่มดแดง ไอ้หลวน
ไอ้หลุน อ้าวมื้อนี้สิมาหากินได้น้ ผู้ต้องเสียหากินแผนสูง
คนหนึ่งหากินในน้ำคนหนึ่งหากินในบกว่ะ
เออ แผนสูงแผนสูงเนี่ยไข่มดแดงำมื้อนี้
ไปไป
มาสอนแม่กูเป็น
อ๋อหามึงสังเกต โอ้ยน่ะอ้างหัว
แม่ละครับยายแหม่ เอ้าดูไม่ได้ค่ะ
ฮะ
อันดูอยู่ตัว เดี๋ยวมันจะตกที่ตม นั่งเดี๋ยว
บาทเดียวกับพ่อกินแล้วนี่
บรรยากาศแดดยามเช้า
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวมันมีห้างอยู่บ่ซั่น
เด้ยายออดแหย่จั่งใด
แค่ไหนบ่
เดี๋ยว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 เอาเนี้ยแม่สาวไป ไปตรงนี้ก่อน อืมบ่ได้บ่ยอมละมึง อยู่ของแท้เลยบัดนี้ ว้าบีบมาบ่ห้างนี่บีบห้างว่าไง
นี่ไปซูมกันนี้ตรงนี้ลูกไปซูมตรงนี้
ดูดิ
เออซูมนะเออ โอ้ยแสงกับตาเด้เนาะหน่อยคักมาโอ้ยยายยายยายเต็มเลยพี่พี่มาตรงนี้ลูก
มีไข่ไหมนี่มองไม่เห็น
เห็นมีอยู่ยาย ยายมันเหมือนกันเปียง
เดียว
โอ้ไปไปคิดย่างอ้อมมานี่แหละ
อยู่ฝั่งนี้ก็ได้ครับ
ยกไปสั่งว่าพอดี
นี่ไงซอยไว้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ตรงเป้ามันก็ไม่ถูก ให้ยกจับตัวด้วยตกยกจับคนเออเอา
เองได้มันบ่
โอ้ยเยอะแยะเลย
ว้ายยายยายยาย ไปไปไป
มันเป็นตาได้บ่วะ
เด้เดี๋ยวลงมาเลื่อน
สนใส่เจ้าของแหน่แหมวะ
ลงมาลงมา สิความกระต้าให้สิความที่ไปก้อนนักให้เช้า ให้หมดเดียงเอาใจบ่ พ่อละละ
ยินได้แล้วตา ถอยถอยถอย
เออ
ถอยมาถอยมาจะไปหัน
โอ๊ย
มองมันร้อนได้มองหัน
แม่งเอ้ย
ดูซิมีไหม
ยายคอก็ยาย
ก็ออกก็ออกเรื่อยๆ ไปไหน
เอ้ยคือ
มามาแม่ง
กัด
ขา
โอ้ย
เอาอยู่ไฟ
อืม
โอ้ยบีมเอาบูดมามันขึ้นบูดมาได้ น้องข้อไหม
โอ้ยเดี๋ยว <laughs> มดกัดตีนเดี๋ยวๆๆ
เราก้มลงไปมาพอไปถามว่า
ง่ายในหยังมาน่ะ อะไรน่ะ
ฮะ
ปลาบ่
ถอยมาถอยมา
โอ้ แม่นได้ปลามา
ไปใส่ละ
ใช้งานไม่บอก
แม่มันเอาไปปล่อยมองผู้นี้แล้วล่ะโอ้คุณ
งานยากก็มันยังข่อยแสบทั้งไส้อยู่ มาออกมาน้องเข้มมาลงมาเองให้สิใช้แม่สาวว่า
ไม่ไม่แย่ไข่มดแดงซื่อๆบ่มื้อนี้ ฮะ
ก็สิไปสิย่างต้องไปตึกป่าพร้อมต้องไปเทศเต้น อยากแม่เป็นไปนั่นค่อยมันแก้วพร้อมตัว
โอ้
มาขอขวดของกูพ่อแม่เอาก็มาก็มาหักแม่เห็นแก่แล้วเด้
ขอพ่อก็ โอ้แต่ถ้าไม่มีเวลาเอา เดี๋ยวบ่มีเวลากินพร้อม
หมดกัด
ครบแล้วเด้ไข่บ่แดง
เบิดแล้วบ่
เอาหน่อยเด้อ ไม่ขึ้นไปสิขึ้นนะ ครบแล้ว
โอ้ยคลิปก็จบไวโพดหาหยังอื่นเฮ็ดก่อนดอก <laughs> อิหยังสิลงน้ำบ่
ยายสิลงน้ำเนาะ
ตั้งแต่น้อยที่โตผมก็อยู่ติดแต่กับนี่แหละครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาเพราะว่าพ่อแม่เป็นคนขอนแก่น เออเป็นคนบ้านนาจั่งซี้ล่ะก็เลยได้แบบว่า มาอยู่ขอนแก่นตั้งแต่น้อยน้อยเรียนอยู่อุดรพอปิดเทอมหรือว่าวันว่างๆอะไรแบบนี้ก็จะมาอยู่ขอนแก่นตลอดมาอยู่กับย่า เออ อ่าย่านี่อยู่อีก
มามาหนีจากหมองมามาพี่ไอ้เหี้ย
ตำบลหนึ่งแต่ยายนี่ก็อยู่อีกตำบลหนึ่งติดใกล้ใกล้กันเลย แต่ส่วนใหญ่ผมก็สิอยู่กับย่าครับแต่บาง สวนที่เรามานะครับ เป็นสวนที่เป็นของตายาย อยู่ที่บ้านวังว่า เป็นไรยาย
อ้าวหมดแดง
อิหยัง
นี่หมดแดง
โอ้ย จะเหลือล่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ คันตีนวะ โอ้ หลายครับ
เชี่ยกล้วย
อืม อือ มื้อนี้เป็นวันหยุดอะนะ ก็เลยมา แบบว่า เออ มาถ่ายคลิปอยู่ขอนแก่นอิหยังแบบนี้ สไตล์บ้านนาแหน่จักสองสามคลิป แล้วจั่งสิกลับบ้านในวันอาทิตย์ เพราะว่าวันมาฆบูชาหยุดได้แค่สามมื้อ ก็เปิดเรียนวันจันทร์ โอ้ย โอ้ย ก่อนสิไปไสก็พาเบิ่งชมก่อนล่ะ โอ้ หน้าตากับยาย อย่างแรกเลย สระน้ำหนึ่งสระ สวนต้นกล้วยรอบๆตรงนี้หนึ่ง อิหยัง <laughs> หนึ่งที่ ว่าการเฮ็ดแบบว่า เฮ็ดสวนหยังเขาสิเฮ็ดแบบเป็นกลุ่มเออเป็น ส่วนนี้เป็นสวนของมันสำปะหลังส่วนนี้เป็นสวนของแบบ ถั่วฝักยาวส่วนนี้เป็นสวนบ่อน้ำส่วนนี้เป็น เอ่อสวนของ สวนกล้วย <laughs> เอ้ยเป็น เห็นถ้าทางนี้เห็นไหม อันนี้สวนมันสำปะหลัง ดีกันเด้ สูดอากาศสูดปอดเนี่ย โอ้โอ้ เถียงนะ อิหยังไง
มดแดง
<laughs> ไปอยู่จั่งใด
อยู่ในเสียเบีย
โอ้ กระโดดลงน้ำโลด
มดแดงตัวเดียวโดดลงน้ำเลยวันนี้
ฮ้อนแล้ว แดดจะเข้า เฮ้ย ที่นี่มีปีกนั่ง มาคันเท้าคันเท้า คักหลาย มดแดงกัด